ล้อกันเล่นใช่ไหม อะ แย่แล้ว แบบนี้ตายแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งอาเจียนออกมาเลยว่ะ แหวะ เอาจริงดิ มันโคตรสกปรกเลย ทำความสะอาดด้วยสิวะ ใช้ปากของมึงนั่นแหละ ทำไมเรื่องแบบนี้ ไอ้ขยะมองมาทางนี้หน่อยเซ่ อยากให้พวกแม่ง ไปลงนรกกันให้หมด โอ้ยเจ็บชะมัด แขนฉันน่าจะหัก ถึงจะเจ็บตัวแต่ก็ไม่ตายสินะ ตอนนี้นายน่ะเป็นตุ๊กตาของฉันแล้วล่ะ ฝากตัวด้วยนะ เจ็บนะ นายเป็นตุ๊กตาของฉันแล้ว ฉันจะทำให้ดีเลย จะดูแลนายอย่างดีเลย เหมือนกับการควบคุมด้วยวิทยุบังคับหรือเปล่านะ ทำไมเธอถึง ก็ฉัน เบื่อหน่ายกับชีวิตของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันเลยอยากทำให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง อยากสร้างชีวิตให้ใครสักคนเพอร์เฟกต์ ฉันจะพานายไปพบกับความสุขอย่างแน่นอน เพราะนายเป็นตุ๊กตาของฉัน ฉันจะมีความสุขได้จริงๆเหรอ แปลว่าเธอทำได้ทุกอย่างเพื่อตุ๊กตาใช่ไหม ฉันอยากจะมีความสุขจริงๆ ได้สิ นี่คือคำสั่งแรกที่จะทำให้มีความสุข หลับตาสิ เข้าใจแล้ว หาอะไรนะ เมื่อกี้ จูบไงล่ะ มันจะทำให้ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจ ออกซิเดชันคือฮอร์โมนแห่งความสุขที่ถูกหลั่งออกมา ตุ๊กตาของฉัน ฉันจะมีความสุข เรื่องที่จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งสนุกกว่าใช่ไหมล่ะ เพื่อที่จะให้นายมีความสุข เพื่อสิ่งนั้นแล้วนายจะต้องทำตามคำสั่งของฉัน ฉันจะไม่ต้องการตุ๊กตาที่ไม่เชื่อฟัง ถ้านายไม่เชื่อฟังฉันล่ะก็ฉันอาจจะทำลายมันทิ้งซะ บอกความปรารถนาของนายมาข้อหนึ่งสิ ความปรารถนาของฉันเหรอ เรื่องสนุกสนุกอะไรก็ได้ นายอยากจะขออะไรถ้ามีจินนี่ตะเกียงอยู่ตรงหน้าล่ะ ถ้าเธอทำได้ ไอ้พวกที่ชอบรังแกฉัน ฉันอยากแก้แค้นพวกมัน ดีมาก เก่งมากเลยที่พูดมันออกมาได้ ฉันจะทำให้ความปรารถนาของนายเป็นจริงเอง